และตัวเองนั่นแหละ ในไม่ช้าก็จะมีความรู้สึกว่า เกิดความรังเกียจ เพราะไม่สามารถจะเคารพตัวเองได้ ยกมือไหว้ตัวเองได้ นับถือตัวเองได้ ในฐานะที่เราอุตส่าห์เป็นผู้สละทุกอย่าง เป็นผู้ที่มีชีวิตเดียว เป็นผู้ที่ไม่มีจริงๆ ไม่มีอะไรเป็นสมบัติเลย อยู่เหนือความเป็นสมมุติทุกอย่างทุกประการ ตอนที่ออกมาจากบ้านก็เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดขนาดนั้น แต่เสร็จแล้วความภาคเพียรมันเกิดย่อหย่อน ออกไป มันก็เลยไม่สามารถจะทำได้ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำปลุกเร้าใจตนเองให้กำลังใจตัวเองที่จะเดินต่อไปอย่างเข้มงวดกวดขัน ให้จงได้ พอรู้สึกว่าจะหมดกำลังใจ ก็ขอให้นึกถึงท่านพระนางมหาประชาบดีโคตมี ที่ท่านเป็นพระภิกษุณีองค์แรก ในพระพุทธศาสนา ใครที่ได้เคยอ่านประวัติของท่านก็จะทราบได้ว่า กว่าท่านจะได้รับประทานพระอนุญาตให้เป็น พระภิกษุณีได้เนี่ยลำบากยากเข็ญแค่ไหน ก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าท่านเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งเป็นพระเจ้าจักรพรรดิองค์หนึ่ง เป็นพระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะ เพราะฉะนั้นก็พูดได้ว่า ท่านเป็นผู้หญิงชาววังล่ะ และไม่ใช่ชาววังธรรมดาด้วย เป็นผู้หญิงชาววังอย่างชนิดที่เป็นราชินี เป็นพระราชินี ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระราชินีที่เป็นผู้เป็นใหญ่ในบรรดาผู้หญิงทั้งหลายที่อยู่ในวัง เคยมีอำนาจ เคยบังคับบัญชาผู้คนมากมาย นอกจากนั้นชีวิตในส่วนพระองค์ของพระนางเอง ก็ทรงมีแต่ความสุขสบายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคหรืออุปโภค ไม่เคยมีอะไรที่ต้องลำบากกรากกรำเลย เรียกว่าพระบาทของท่านเนี่ยไม่เคยแตะดินก็ว่าได้ แล้วคงจะอ่อนนุ่มไปหมดนะนะคะ พอมากระทบของแข็งเข้าก็คงจะเจ็บระบมอย่างบอกไม่ถูกเลย แต่เมื่อพระนางมหาประชาบดีตัดสินพระทัย ว่าจะทรงประพฤติพรหมจรรย์ หลังจากที่พระเจ้าสุทโธทนะได้เสด็จสวรรคตแล้ว เรียกว่าเสด็จสวรรคตอย่างปรินิพพาน เป็นพระอรหันต์พระองค์หนึ่ง คือเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ด้วย แล้วก็เป็นพระอรหันต์ด้วย พระนางมหาประชาบดีก็รู้สึกว่าตอนนี้หมดภาระที่ต้องรับผิดชอบ เมื่อก่อนนี้มีพระเจ้าสุทโธทนะ ยังอยู่ก็ต้องทรงคอยดูแลรับใช้ แต่บัดนี้เมื่อท่านเสด็จสวรรคตไปก็เป็นอิสระ มี ผู้อื่นเป็นกษัตริย์ที่จะปกครองต่อไป ก็จึงตัดสินพระทัยที่จะออกมาประพฤติพรหมจรรย์ ก็ได้กราบทูล ขอประทานอนุญาตจากพระพุทธเจ้า ถึง3 ครั้ง3 ครา ขอประทานกราบทูลเมื่อไหร่ก็จะได้รับคำตรัสตอบว่า เธออย่าสนใจเลย เธออย่ามาเห็นดีเห็นชอบกับการเป็นภิกษุณีหรือการประพฤติพรหมจรรย์เลยคือคล้ายๆว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าได้สนใจในสิ่งเหล่านี้เลย ก็ไม่ทรงห้ามนะคะว่า ไม่ให้เป็น ไม่ได้ตรัสอย่างนั้นแต่บอกว่าอย่าเลยอย่าสนใจเลยถึง3 ครั้ง ทั้งๆที่พระนางนั้นน่ะได้เป็นพระเจ้าน้านางของเจ้าชายสิทธัตถะหรือของพระพุทธเจ้าได้ทรงเลี้ยงพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ยังเป็นทารก เมื่อพระมารดาได้สิ้นพระชนม์ไป เมื่อ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เพียง7 วัน ก็เรียกว่าถ้าจะพูดในทางโลกก็เป็นผู้ที่ มีบุญคุณอย่างใหญ่หลวงแล้วนะคะเพราะเท่ากับทำหน้าที่เป็นมารดาเป็นแม่มาโดยตลอดแล้วก็ยังเป็นพระญาติผู้ใหญ่ ที่สนิทสนมคุ้นเคยกันมาตลอดอีกด้วย แต่กระนั้น พระองค์ก็ยังตรัสอย่างนั้นอย่าเลย อย่าสนใจเลยในการที่จะเป็น พระนางมหาประชาบดีก็แน่นอนล่ะเสียพระทัยเศร้าโศกสุดที่จะพรรณนาได้ จนในที่สุด พระนางก็ตัดสินพระทัยอย่างเด็ดขาดว่าต้องใช้วิธีนี้ นั่นก็คือตกลงว่าจะเดินทางไปล่ะในขณะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูเหมือนจะเสด็จไปอยู่ที่ไผ่สาลีที่แคว้นวัชชี แล้วก็ พระนางก็อยู่กรุงกบิลพัสนะคะ ก็ตัดสินพระทัยว่าจะต้องไป กราบทูลขออนุญาตให้จงได้ ก็ปลงพระเกศาพูดง่ายๆก็คือปลงผม แล้วก็เปลี่ยนเครื่องทรงอย่างพระนางที่ เรียกแบบทรงมีราคาแพงสวยงามหรูหราเป็นผ้าทรงอย่างหยาบๆแล้วก็ไม่สวมพระบาทไม่สวมรองพระบาทคือไม่สวมรองเท้า เดินเท้าเปล่า พร้อมกับ บรรดา สตรีที่เป็นลูกหลานบ้างแล้วก็เป็นสนมกำนัลบ้างอีกจำนวนมากทีเดียว ที่เต็มใจที่จะออกประพฤติพรหมจรรย์ ตามเสด็จพระนางมหาประชาบดีก็เดินกันไปเป็นขบวน เดินไปตามทางเป็นระยะทางไม่ได้มีรถรามารับไปนะคะ ไม่มีรถที่จะมาพาไปไม่มีผู้คนที่จะพาไปพากันเดินไปเอง นึกดูซิว่าเด็ดเดี่ยวแค่ไหน ทรงอดทนเสียสละเพียงใด เรียกว่าเสียสละในเรื่องของความทุกข์ยากในทางพระวรกายไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะเหน็ดเหนื่อยลำบาก เท้าที่บางที่ไม่เคยถูกต้องไม่เคยแตะดินแล้วก็ไม่เคยแตะพื้นดินที่เป็นกรวดเป็นทรายบัดนี้ก็แตกระบม น้ำเหลืองไหล ก็ไม่ยอมแพ้ไม่ทรงยอมแพ้ เสื้อเรียกว่าเครื่องทรงที่ทรงไปก็เต็มไปด้วยเหงื่อใครไหลย้อย หมักหมม เหม็น ซึ่งไม่เคยทรงอย่างนี้เลยไม่ย่อท้อสิ่งเหล่านี้ข้างนอกไม่สำคัญ จะเจ็บจะป่วยจะทนทรมานอย่างไรกัดฟัน ดำเนินต่อไป จนผลที่สุดก็ไปถึงที่พระพุทธเจ้าประทับ ไปถึงก็ ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยตรง ก็ไปยืน เรียกว่าไปยืนเกาะประตูอยู่ข้างนอกแล้วก็ ทรงกันแสง คงจะกันแสงด้วยความเหน็ดเหนื่อยความเจ็บปวดระบมต่างๆที่ได้เดินทางมาเป็นระยะทางไกลเหลือเกินนั่นอย่างหนึ่ง แล้วก็คงจะด้วยความ ไม่แน่พระทัยว่าเนี่ยอุตส่าห์ลำบากลำบนทนทรมานมาถึงอย่างนี้แล้วจะได้รับการต้อนรับอย่างไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงประทานอนุญาตหรือไม่ ด้วยความก้ำกึ่งอยู่ในพระทัยไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ทรงยืนกันแสงอยู่ตรงนั้น ก็พอดีพระอานนท์เดินผ่านมาพระอานนท์ซึ่งเป็นพระพุทธอุปถาก ก็ ตรงเข้าไปทูลถามว่า เสด็จมาเพื่ออะไรเป็นอย่างไรก็ถามทุกสุขนะเพราะพระอานนท์ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็ขี้สงสาร ขี้เห็นใจผู้อื่น เมื่อพระนางมหาประชาบดี เล่าให้ฟัง ว่าเหตุเพราะเหตุนี้เหตุนี้จึงได้เสด็จมาถึงตรงนี้ พระอานนท์ก็รู้สึกมีความเห็นใจเป็นที่สุดเลยด้วยความสงสารด้วยความซาบซึ้งในความภาคเพียรพยายาม ก็บอกว่าขออนุญาตไปกราบทูลพระพุทธเจ้าก่อนและพระองค์ตรัสอย่างไรก็จะกลับมาบอก พระอานนท์ก็กลับไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ ว่าพระนางมหาประชาบดีพร้อมกับพระญาติฝ่ายหญิงแล้วก็ยังมี นางกำนัลทั้งหลายเนี่ยที่ได้ติดตามมาอีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็ แสดงองค์อย่างชนิดเป็นผู้เสียสละตั้งแต่เริ่มปลงพระเกศาแล้วก็สวม เครื่องทรงอย่างเป็นผู้ที่ เรียกว่าไม่เห็นแก่ความสวยงาม มีแต่เพียงว่าเป็นเครื่องทรงที่ หมดจดเรียบๆง่ายๆเท่านั้นเอง พร้อมที่จะขอบวชเป็นภิกษุณี พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างเดิมอีกคือไม่ประทานอนุญาต จนพระอานนท์ก็หาอุบายกราบทูลถามว่า แล้วถ้าผู้หญิงปฏิบัติธรรมเนี่ยจะสามารถบรรลุ อรหัตผลได้ไหม พระพุทธเจ้าก็ตรัสมาได้ทำไมจะไม่ได้เพราะผู้หญิงเนี่ยก็สามารถจะเป็นบัณฑิตได้เท่าๆกับผู้ชาย ถ้ารู้จักที่จะใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยเหตุผล ที่ท่านเรียกวิจักขณญาณก็สามารถจะบรรลุได้ ท่านพระอานนท์ก็เลยใช้จุดนี้ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าก็ถ้าเช่นนั้นแล้วทำไมพระองค์ไม่ตรัสอนุญาตให้ล่ะประทานอนุญาตให้พระนางมหาประชาบดีได้บวชเป็นภิกษุณี พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสประทานครุธรรม8ประการ ให้กับ พระอานนท์ไปบอกว่าถ้าหากว่าต้องการจะบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามครุธรรม8ประการคำว่าคุรุก็คงทราบแล้วว่าหนักใช่ไหมคะไม่ใช่ของง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ภิกษุบวชใหม่วันนี้ แต่ภิกษุณีที่จะบวชมาแล้วกี่ปีก็ตามจะต้องกราบไหว้ภิกษุ และภิกษุณีเนี่ยจะต้องไปขอธรรมะจากภิกษุอยู่เป็นประจำอย่างนี้เป็นต้นคือเพื่อจะแสดงว่า จะทำได้ไหมเนี่ยเพราะการที่เป็นพระนางเป็นพระมหาราชินีมาเนี่ยก็ย่อมจะมีเกียรติศักดิ์ถ้าจะพูดอย่างธรรมดาก็บอกต้องอัตตาตัวตนนี่ต้องใหญ่นะ แต่บัดนี้จะลดละอ่อนน้อมลงไปกราบไหว้ภิกษุที่เพิ่งบวชในวันเดียวได้ไหมแล้วมีอื่นๆอีกนะคะ แต่นี่ยกตัวอย่างว่า ท่านตรัสให้เห็นว่าต้องลดละตัวตนถึงขนาดนี้ พอพระอานนท์กลับมาบอกเล่าว่าเนี่ยท่านก็พระพุทธเจ้าก็ประทานอนุญาตแต่ให้ครุธรรม8ประการมาแล้วก็ว่าให้ฟังทั้ง8ข้อ แล้วก็บอกว่า จะรับได้ไหมถ้ารับครุธรรม8ประการได้ก็จะอนุญาตให้บวชเป็นภิกษุณี ไม่มีอะไรเป็นข้อแม้นะคะ พระนางมหาประชาบดีก็แหมทรงดีพระทัยอย่างที่สุดเลย แค่นี้ก็วิเศษเหลือเกินแล้ว เพราะฉะนั้น ทรงรับทันที เมื่อรับทันทีก็ถือว่านี่เป็นการได้บวชเป็นภิกษุณีแล้ว และพระองค์พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงจัดที่อยู่ที่ประทับ ให้ผู้ที่จะเป็นภิกษุณีต่อไปได้อยู่อย่างสมควรและก็ปลอดภัย นี่พอเราจะหมดกำลังใจนะคะ หมดกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติชีวิตพรหมจรรย์ ก็ขอให้รำลึกถึง ความ ยากลำบากแสนเข็ญต้องบอกว่าแสนสาหัสทีเดียวของพระนางมหาประชาบดี ว่าพระองค์ทรงทรมาน พระวรกายด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพื่อที่จะไปกราบทูลขอให้ผู้หญิงได้มีโอกาสเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนานั้นลำบากยากเข็ญเพียงใด สำหรับของเราเนี่ยสถานที่มีพร้อมอยู่แล้ว อุปโภคบริโภคจัดให้พร้อมทุกอย่างเพียงแต่พาตัวเข้ามาอยู่เท่านั้น ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องไปเดินเท้าเปล่า ในระยะทางไกลกว่าจะมาถึงมีรถมีลามาส่งจนถึงที่ และเพียงแค่นี้ ยังจะทำต่อไปไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่มีแรงแล้วเหรอไม่มีความอดทนอดกลั้นแล้วเหรอความภาคเพียรพยายามอย่างที่มนุษย์เขามีกันนะมันหายไปไหนหมด ว่าง่ายๆก็ต้องประนามตัวเองว่าตัวเองจะด่าว่าไปยังไงก็ทำไปเถอะ แล้วก็ดูสิ ไปหาหนังสืออ่านเกี่ยวกับพระนางมหาประชาบดีที่มีผู้เล่าถึงท่าน เท่าที่เคยอ่านมาเนี่ยก็อยากจะบอกว่าฉบับที่ ท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพได้เขียน เกี่ยวกับท่านเกี่ยวกับชีวิตของท่านพระนางมหาประชาบดีตอนที่เสด็จ ไปเพื่อที่จะไปขอประทานอนุญาตเพื่อบวชเป็นภิกษุณี หนังสือเล่มนั้นท่านอาจารย์สุชีพพรรณนาไว้น่าอ่านมากเลย ชื่อว่านันทประชาบดี นันทะก็คือพระโอรสเป็นชื่อพระโอรสของพระนางมหาประชาบดีก็เป็นพระอนุชาของพระพุทธเจ้า ได้พรรณนาเอาไว้อย่างน่าเห็นใจเลย ใครอ่านแล้วน้ำตาจะไม่ไหลนี่หายากเต็มที เพราะได้พรรณนาถึงความศรัทธาที่พระนางมีต่อการประพฤติพรหมจรรย์แล้วก็ได้พรรณนาถึงความยากลำบากประการต่างๆเอาไว้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ฉะนั้นลองไปหาอ่านนะคะ ลองหาอ่านหนังสือเล่มนี้เรื่องนี้พออ่านแล้วจะเกิดกำลังใจ กำลังใจที่กำลังจะหมดจะท้อถอยไม่เหลือหลอแล้วเนี่ยเชื่อว่าจะกลับคืนมา เมื่อเราได้เห็นตัวอย่างของผู้ที่ได้เสียสละ เพื่อให้โอกาสแก่ผู้หญิงได้ประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปข้างหน้าเรียกว่าวางเอาไว้เป็นตัวแบบ ฉะนั้นก็การรักษาเกียรติศักดิ์ของการเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยต้องพยายามทำแล้วก็พยายามทำให้ได้หาโอกาสที่จะแนะนำตัวเองกระตุ้นตัวเองสั่งสอนอบรมตัวเองจนเกิดมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วก็เดินหน้าต่อไป ให้เกิดจนกระทั่งเป็นผู้ที่สามารถที่จะเคารพตัวเองได้ แล้วก็ควรแก่การเคารพกราบไหว้ของผู้อื่นด้วยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าผู้อื่นมาเคารพกราบไหว้แล้วเรารู้สึกว่า เราสามารถจะรับการเคารพกราบไหว้ของผู้อื่นได้อย่างสนิทใจไม่รู้สึกกระดากอายตัวเอง ฉันยังไม่ได้ประพฤติอะไรที่ควรแก่การกราบไหว้เลย อย่างนี้ก็เรียกว่า เราพอใจในตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้และก็เคารพตัวเองได้ ขอให้ระมัดระวังให้จงหนักนะคะ อย่าให้ความรู้สึกรังเกียจตัวเองเกิดขึ้น ถ้าความรู้สึกรังเกียจตัวเองเกิดขึ้นนี่เป็นผลลบอย่างยิ่งเลย เพราะนั่นจะนำไปสู่การดูถูกตัวเอง โอ้เรานี่ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นคนที่ไม่มีค่าเลยไม่มีความหมาย ทำอะไรก็ทำไม่ได้เลาะแหละไม่สามารถจะต่อสู้ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่าให้เกิดความรู้สึกรังเกียจตัวเองมีแต่ควรจะปลุกเร้าตัวเองให้มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้จนเคารพตัวเองได้ภูมิใจตัวเองได้เหน็ดเหนื่อยทรมานลำบากก็ฟันฝ่าต่อไป จนถึงที่สุดแต่ทั้งนี้ไม่ใช่หลงตัวเองนะคะระวัง การที่จะเคารพตัวเองเนี่ยไม่ใช่หลงตัวเอง เคารพตัวเองเพราะแน่ใจ ว่าตนเองได้กระทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะเคารพตัวเองได้ยกมือไหว้ตัวเองได้อย่างสนิทใจ ไม่ต้องรู้สึกละอายใจเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ไม่ใช่หลงตัวเองถ้าหลงตัวเองแล้ว ก็คงรู้แหละนะคะ ว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นจริงเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นจริงแต่ว่า เราคิดเอาเองว่าเราทำได้คิดเอาเองว่าเราเป็นได้แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ไปโอ้ไปอย่างนั้นโอ้อวดไปอย่างนั้นอย่างนี้ระวังอีกอย่างนึงเหมือนกันอย่าให้เกิดขึ้นอย่าให้เป็นเพราะถ้าเป็นแล้วเกิดขึ้นแล้วจะหลงทางอีกเหมือนกัน และพอหลงทางอันนี้ก็แหมอันตราย เดี๋ยวหลงไปแล้วกู่ไม่กลับนะจะลำบากมากเพราะฉะนั้นระหว่างตรงจุดนี้ เหมือนกับเป็นทางสองแพร่ง ให้อยู่ในจุดที่ถูกต้องที่เป็นความเคารพตัวเองได้ อย่างถูกต้องอย่างจริงจัง ฉะนั้นสามารถไหว้ตัวเองได้ทุกขณะก็เชื่อว่าจะเป็นโอกาสนะคะเป็นโอกาสที่ จะมีอายุยืนยาวอยู่ในชีวิตของการประพฤติพรหมจรรย์